คุยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ผึ้งนะคะสสผึ้งพนิดามงคลสวัสดิ์ค่ะจากสมุทรปราการเขต 8 ปากน้ำค่ะ
วันนี้ได้ข่าวว่าสมุทรปราการดูแลเรื่องน้ำท่วมดีเนี่ยเป็นฝีมือเพราะว่าเป็นสสคนดีอย่างที่มาหรือเปล่า
ก็ช่วยกันทำงานค่ะช่วยกันทำงานทุกภาคส่วนเรามีทั้งท้องถิ่นที่ส่งเข้าไปแล้วก็ได้ปฏิบัติหน้าที่วันนี้มีสจมาด้วยนะคะจากปากน้ำ
สวัสดี แพนกล้องสวัสดีค่ะท่านสจสวัสดีค่ะโอเคคราวนี้นะคะวันนี้เนื่องจากเป็นเทศกาลเกย์ไทยดิฉันก็จัดเต็มมาแต่ป๊อกกี้อยากจะทราบว่าคุณผึ้งคะนางพวก LGBT พวกเนี้ยมันจิตใจเร็วร้ายมากมันได้สิทธิพรบสมรสเท่าเทียมไม่พอมันยังมาเรียกสิทธิคำนำหน้าชื่อในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งท่านคิดว่ายังไงบ้างคะ
ไม่เลยนี่เป็นสิทธิที่เป็นความธรรมดาที่ควรจะได้รับเนาะมันเป็นสิทธิและเสรีภาพแห่งความเท่าเทียมกัน การที่เราผ่านสมรสเท่าเทียมไปเนี่ยผลักดันกันไปสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยไม่ได้แปลว่าความเท่าเทียมมันเกิดขึ้นโดยสมบูรณ์แบบแล้วนะคะมันเป็นประตูบานแรกเท่านั้น แต่มันยังมีเหตุที่เราจะต้องผลักดันกันต่อขับเคลื่อนกันต่อเรียกร้องกันต่อเพื่อให้ได้มาซึ่งความเสมอภาคเท่าเทียมกันสิทธิที่เราควรจะได้รับอย่างเป็นธรรมชาติโดยที่ไม่ต้องร้องขอจากใคร
ในความคิดของคุณผึ้งน่าจะหมายความว่าสิทธิของความเป็นคนมันควรจะเท่าเทียมไม่มีเพศแบ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะไม่ควรถูกเลือกปฏิบัติด้วยค่ะด้วยเหตุแห่งเพศไม่ควรจะเกิดอาชญากรรมใดๆไม่ควรจะเกิดความรุนแรงใดๆไม่ควรจะเกิดการเลือกปฏิบัติใดๆด้วยเหตุแห่งเพศ
สีสันของวันนี้ของเรานะคะคุณผึ้งอยู่ที่ขบวนที่4กับตอนนี้นะคะอยากจะขอให้เชิญชวนกับทางด้านของทุกท่านเข้ามาร่วมกันมีอะไรอยากเชิญชวนมายังไงที่นี่ที่ไหนเชิญค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่นิด้านะคะเดี๋ยวขบวนจะเริ่มช่วงประมาณ 4 โมงเดินไปที่เดอะมอลล์บางกะปินะคะมาเชิญชวนทุกคนออกมาแสดงพลังไปด้วยกันค่ะนี่ไม่ใช่แค่เทศกาลของการเฉลิมฉลองนะคะแต่มันคือการจุดยืนของการเรียกร้องซึ่งความเท่าเทียมกันในสังคมที่เราต้องเดินหน้าต่อไปต้องผลักดันต่อไปเพื่อให้ทุกคนได้รับสิทธิและเสรีภาพอย่างเสมอภาคและเท่าเทียมกันอย่างแท้จริงโดยการมีส่วนร่วมของทุกคนจะเป็นพลังสำคัญในการผลักดันให้เกิดขึ้นได้ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะขออนุญาตกอดท่านได้ไหมคะโอเคขอบคุณมากๆเลยค่ะ โอเคค่ะ
ก็เป็นคุณผึ้ง พนิดานะครับ
โอเคฉันอยากเจอกับสสทันมากเลยแต่ว่างานท่านจะยุ่งอยู่เปล่า คงน่าจะเป็นคนเดียวที่คุยเรื่องของความนำหน้าชื่อ ใครเจอสส LGBT บ้างมาให้สัมภาษณ์ได้ไหมคะ เราอยาก
พอทันหาย
หน้างานนะคนมากิจกรรมเยอะแยะมากนะคะในช่องของอินซีแดงกับช่องของน้องส้ม TikTok นะจ๊ะเกลียดมากคือช่องนางเหลือเกินแต่ละคนโอเคเดี๋ยวเรารอเจอสสท่านอื่นมาแล้วเรามาคุยกันดิฉันนางสาวเจป๊อกกี้สุดแซ่บตอนนี้ขออนุญาตหยุดการเป็นพิธีกรชั่วคราวเดี๋ยวมาคุยกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะ
มาคืนไมค์มาที่น้องส้มต่อ
อ๋อ โอเคเนาะ
เราก็จะมาอยู่กับสสพึ่งเหมือนเดิมนะคะ
ก็ ชมบรรยากาศกันต่อนะครับ เมื่อสักครู่ก็ให้เจ๊ป๊อกกี้สุดแซ่บเนาะก็ได้ พูดคุยแล้วก็ พาชมบรรยากาศนะครับกับสสหลายท่านที่เดินทางมาถึงในขณะนี้นะครับ เราอยู่กันที่ขบวนที่ 4 นะครับ